สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็มาอัปเดต หน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลง มิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับคลิปแล้วก็ภาพประกอบเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ทางเจ้าของหน่วยมิสเตอร์เอภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องเรานำมา จะทำเป็นคลิปอัปเดตนะครับให้แฟนๆหนังกลางแปลงได้ชมกันนะครับ สำหรับมิสเตอร์เอภาพยนตร์นั้นก็เป็น หน่วยหนังหน่วยคุณภาพอีกหน่วยหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่ ระบบแสงสีเสียงแล้วก็ ภาพนะครับความคมชัดดีมากนะครับในตอนฉายหนังนะครับแล้วก็เสียงดีนะครับ ซึ่งแฟนๆที่อยู่ในเขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็คงจะ พอเคยได้ดูกันบ้างนะครับ ซึ่งในปี สองห้าหกหก นี้นะครับทางมิสเตอร์เอภาพยนตร์ก็ ยังรับงานอยู่นะครับแล้วก็ เตรียมหนังใหม่ๆนะครับไปคอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ ซึ่งแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่อยู่ในเขตศรีสะเกษนะครับอยากจะติดต่อมิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับก็ กดไปที่เบอร์นี้นะครับแล้วก็ลองโทรไปสอบถาม ติดต่อกันได้นะครับ ซึ่งไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับผลงานของมิสเตอร์เอภาพยนตร์อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งแฟนหนังแปลงนะครับ ถ้า ไม่อยาก จะผิดหวังนะครับหรืออยากจะ ได้หนังนะครับผลงานดีๆนะครับไปสมโภชก็แนะนำเลยนะครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับจากเจ้าของหน่วยมิสเตอร์เอภาพยนตร์ด้วยนะครับที่ ช่องของเราแนะนำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ